เรียนจบอะไรมา ทางด้านธรรม ทางด้านธรรมะนะครับ คำถามนี้ก็เห็นหลายหม่องนะครับ ที่ว่านัก <coughs> โต้วาที นักเว้านะครับ นักบรรยายต่างๆ คันมีรายการไปเว้ากันนี่ก็ บางคนก็ได้ถามกันนะครับ ถึงบ่ถึงขั้นว่าโด่งดังถึงขั้นออกโทรทัศน์ออกหยังนะครับ เอาผู้ที่เว้าธรรมดานี่ ชาวบ้าน ชาวไร่ชาวนา ชาวสวนคือหมู่ผมธรรมดานี่ก็ยังถืกนะครับ ว่าจบอะไรมานะครับ จบธรรมอิหยังมา จบประโยคหยังมา เรียนอิหยังมา มีความรู้มาเว้าบ่จั่งซี้นะ เพิ่นก็ถามนะครับ ซึ่งหมู่เพิ่นก็ติดในศัพท์บัญญัตินะครับ เพิ่นสิว่าไปนะ ติดในศัพท์บัญญัติ ต้องมีดีกรีนะครับ ต้องจบเปรียญธรรม หรือจบปริญญาตรีโทเอกอิหยังก็แล้วแต่ก็ว่าไปนะครับ นั่นคือการจบวิชาชีพแต่ละอย่างนี่ก็เพื่อเอาไว้ไปประกอบวิชาชีพนะครับเนาะ ไปสมัครงาน ไปเฮ็ดงาน หรือจั่งใดก็แล้วแต่ ส่วนในด้านธรรม ในด้านธรรมะนะครับ ธรรมะของพระพุทธเจ้า หรือว่าอริยสัจสี่นี่ คือการประพฤติปฏิบัติให้ดับกิเลส ให้ดับความทุกข์นะครับ ให้พ้นจากวัฏสงสารนี่ ความรู้นี่บ่มีประโยชน์หยังเลยครับ นี่เฮาเว้าได้นี่ก็ถือว่าฮู้แล้วนะครับ ฮู้ว่ากิเลสเกิดขึ้น กิเลสตัวใด กิเลสในใจเฮานี่ ตัวใดเป็นกิเลส แล้วมันเป็นทุกข์บ่นะครับ หรือว่าเฮามักในกิเลสนั้น ว่ากิเลสนั้นมีความสุขนะครับ สิ่งต่างๆ ที่มากระทบทางด้านตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจนี่ เฮาพอใจบ่นะครับ เฮาได้พิจารณาว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ ดับไปสลายไปของรูปธาตุนามธาตุ รูปขันธ์นามขันธ์ หรือว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาบ่นะครับ หรือว่าเฮาสิยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนี้มีโตมีตน อันนี้คือเฮา อันนี้คือเขา จั่งซั้นจั่งซี้ มันเป็นจั่งซั้นครับ มันคนละอย่างกัน แต่ว่าความรู้นี่จำเป็นบ่นะครับ สำคัญบ่ จำเป็นครับ สำคัญ ความรู้นี่เอามาเป็นเบื้องบาทนะครับ เอามาเป็นเบื้องบาทในการที่สิพ้นจากทุกข์ ซึ่งเฮาสิเฮ็ดหยังแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนี่ เฮาสิปฏิบัติธรรมนี่ เฮาก็ต้องมีความรู้ซะก่อนเด้ บ่แม่นอยู่ซื่อก็มานั่งสมาธิซื่อๆ หรือว่าเพียรเพ่งสู้กับกิเลสหาทางอยากพ้นทุกข์ก็เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน มันก็บ่พ้นนะครับ เฮ็ดได้อยู่ แต่ว่ามันก็ส่ำเก่า วิปัสสนานี่ มันจึงเป็นเบื้องบาทนะครับ คือจั่งคลิปก่อนนั่น ผมก็เคยเว้าอยู่ บ่แม่นองค์ฌานเป็นเบื้องบาทเด้ครับ วิปัสสนาเป็นเบื้องบาทขององค์ฌาน บัดนี้เขามาแก้ไขนะครับ แก้ไขเอาองค์ฌานนี่เป็นเบื้องบาท พอไปฮอดฌานสี่แล้ว บัดนี้ก็ขึ้นวิปัสสนาบัดนะครับ บ่ต่อเนื่องไปฌานห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไปจั่งซั้น บัดนี้ก็มันอธิบายบ่ได้ดอกครับ คืออย่างหมู่ผมนี่ก็เว้าซื่อๆ ว่าฌานนะครับ เพราะว่าบ่ได้บรรลุธรรม คันคนบรรลุธรรมนั่นเขาเว้าได้หมดนะครับ ไล่ไปหมด มีอตีตังสญาณ อนาคตังสญาณ ปัจจุปันนังสญาณ มีญาณหยั่งรู้นะครับ ในกิจสี่ญาณสาม ผมก็เห็นนะครับ หลายเกจิที่ออกมาเว้าในยูทูบ หรือว่าในหม่องใดก็แล้วแต่ว่าเจ้าของบรรลุธรรม ฟังแล้วก็บ่มีหาจุดหาที่การเว้าบ่ถืกนะครับ เว้าปะติดปะต่อเอา เว้าเอาว่าส่ำนั้นล่ะ เอาเว้าพอให้มันคือน่ะนะ ปะติดปะต่อเอาคำเว้ามาแล้วก็หาว่าคนอื่นเอาคำเว้าของเพิ่นไปเว้าก็มีนะครับ คันว่าสภาวะธรรมนะ ธรรมะที่แท้จริงนั้น คนที่บรรลุนี่แล้วเว้าไว้นี่ คนที่บ่ได้บรรลุเอาไปไว้เว้าต่อนี่เว้าบ่ได้ดอกครับ เพราะว่ามันบ่มีสภาวะนะครับ บ่มีสภาวะรองรับ บ่มีสภาวะการตรัสรู้ ก็คือยุคสมัยนี้นะครับ ที่ว่า ที่คนออกมาเว้านั้น ธรรมะนี่ อ่านหนังสือมาเว้านั่นก็อ่านหนังสือมาเถียงกันครับ ก็บ่ได้ฮู้สภาวะธรรมของพระพุทธเจ้าดอกครับ ก็มีหลายสำนักหลายเกจิ ทั้งพระทั้งโยมนะครับ ออกมาโต้เถียงกัน เอาโต้หนังสือครับมาเถียงกันนะครับ ไปอ่านมาปุ๊บ ก็คนเฮานี่คันอ่านหนังสือใหม่ๆ นี่ อ่านตำรา เรียนตำรานะครับ ไผก็เคยอ่านนะครับเนาะ ผมก็อ่านได้ครับ แต่ก่อนนี่อ่านพระธรรมพระวินัย อยู่ในวัดในวาก็ แต่ก่อนอยู่ในวัดก็มีหลวงปู่หลวงตาตากข้าวแห้งเลี้ยงไก่แล้ว ก็เห็นเพิ่นบ่ปฏิบัติธรรมหยัง กวาดก็อยู่ส่ำนั้น บัดนี้เฮาไปอ่านบาด ไปอ่านอันนี้ก็ผิด อันนั้นก็ผิด อ่านมาแล้วฮู้หมดนะครับบัดนี้ แต่ก็บ่ได้ปฏิบัติเด้ แต่ว่าฮู้หมด บัดนี้ก็เริ่มติหมู่เด้บาด คนนี้ก็ผิด คนนั้น องค์นั้นก็ผิด ผิด บัดนี้มันบ่จับผิดใจเจ้าของอะนะ คือมันจับผิดแต่ผู้อื่น อันนี้ก็บ่มีผลประโยชน์หยังนะครับ คันให้เป็นไปได้นี่ คันฮู้แล้วนะครับ ฮู้แล้ว เห็นแล้ว แจ่มแจ้งแทงตลอดแล้วนะครับ ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์นะครับ คันมีความมีนิพพิทาความเบื่อหน่ายแล้วเห็นความทุกข์แล้ว ทุกข์มันเกิดจากหม่องใดล่ะ เกิดจากความคิดบ่ หรือว่าเกิดจากหม่องใด เกิดจากทางตา ทางหู ทางจมูก ลิ้น กาย ใจมันเข้ามาแล้วเกิดการปรุงแต่ง เบื่อหน่ายในความคิดเจ้าของ เบื่อหน่ายเจ้าของ ก็เพียรเพ่งนะครับ สู่ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ เพียรเพ่งให้มันอันนั้น แต่คือจั่งหมู่ผมนี่ก็ มันบ่ทันพร้อมนะครับ มันเว้าได้ ออกความคิด ออกความเห็นเว้าไปจั่งซี้ล่ะ เว้าคือหมู่เขานี่ได้ครับ บางคนบอกว่านี่ คนอื่น ตั้งแต่บ่ทันมีผู้นั้นผู้นี้ออกมาเว้า เฮ็ดหยังอยู่คือบ่เว้านะ มันก็เว้าคือกันนะครับ แต่ว่ามันก็บ่ถึงกับเว้าถึง ก็มีหลายคนนะ บางคนก็ มันบ่ทันฮอดเวลาเว้านะครับ มันต้องมีอิหยังเกิดขึ้นก่อนนะครับ มันจั่งสิเว้าได้ มื้อนี้ก็เว้าบ่เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ พี่น้อง เว้าไปเรื่อยๆ นะครับ เว้า อากาศก็หนาวนะครับ ช่วงนี้หนาวแฮงโพด ก็ในฐานะนะ คนศาสนาพุทธนะครับ ก็มันก็ต้องมีนะครับ ความเห็นแต่ละคน ไผมีความคิดเห็นจั่งใด บ่แม่นว่าพอให้มีผู้ใดออกมาเว้าจั่งใด ก็เชื่อไปจั่งซั้น เขาว่าดีเป็นชั่วก็เชื่อ เขาว่าชั่วเป็นดีก็เชื่อ เขาออกมาว่าจั่งใดก็ไปนำเขาหมดนะครับ เขาว่าพระนี่เฮ็ดบ่ดี เฮ็ดบ่ถูกบ่ต้อง ก็เอา ก็บ่ดีบ่ถูกบ่ต้อง ก็ชั่วไปนำเขานะครับ เฮาต้องมีความคิดความเห็นความอ่านของเฮานำนะครับ คืออย่างหลวงปู่หลวงตานะ พระตามวัดตามวาเฮานะครับ ที่วัดบ้านวัดหยังก็แล้วแต่ที่เพิ่นบ่ได้เป็นนักปฏิบัติหยังนะครับ เพิ่นก็บวชอยู่เฝ้าวัดตากข้าวแห้งเลี้ยงไก่ ก็เฮ็ดผิดแหน่ถูกแหน่ก็ธรรมดา ก็อยู่ในวัดมันก็พอแฮงแล้วนะ บัดนี้เพิ่นก็รักษาวัด รักษาวา รักษาศาสนา รักษาพระไตรปิฎกมา ฮอดเฮานี่ ฮอดลูกฮอดหลาน ฮอดรุ่นหลังมานี่ ถึงว่าเพิ่นอาจสิบ่เคยอ่านดอกพระไตรปิฎกนั่น ก็เอาไว้ในวัดจนปลวกขึ้นจนผุพังหมด ก็บ่ได้อ่านจักเทื่อ แต่ว่าเพิ่นรักษาไว้ให้เฮานะครับ เพราะว่าเพิ่นนั่นก็อาจสิบ่ได้มีความรู้ หรือว่าอาจสิอันนั้น บ่มีหยังมาสะกิดให้เพิ่นอันนั้นนะ แต่เพิ่นก็รักษาไว้จนมาฮอดรุ่นเฮา พอมาฮอดรุ่นหลังแหละ ไปอ่านไปฮู้แล้วบัดนี้ ไปอ่านฮู้จักแล้วยังเป็นหยัง สิไปจัดการพวกที่เขารักษาไว้ให้นะครับ มันก็ถือว่าเนรคุณนะครับ ถือว่าบ่ได้บรรลุธรรมหยังนะครับ บ่ได้เข้าถึงธรรมหยัง เป็นการหลงตัวเจ้าของนะครับ <coughs> หลงตัวเอง ตั๋วเจ้าของแล้วก็ตั๋วหมู่นำนะครับ พี่น้อง เป็นจั่งซั้น ก็บ่มีนะครับ ในยุคนี้ก็บ่มีผู้ใดบรรลุธรรมนะครับพี่น้อง ในส่วนหนึ่งบางคนนี่สงสัยอยู่ เพราะว่าแต่ละคนน่ะก็คืออย่างพวกอวดอ้างเป็นพระพุทธเจ้า อวดอ้างเป็นพระศรีอริยเมตไตรก็มีนะครับ มันบ่สมควรนะครับ มันบ่มีดอก แล้วก็อรหันต์นี่ก็ ผมการันตีว่าบ่มีนะครับ แต่ว่าถึงไผสิเชื่อก็เชื่อไปนะครับ แต่ผมเหมือนบ่เชื่อนะครับพี่น้อง ซึ่งมันสมัยนี้เดี๋ยวนี้เด้ครับ แต่ว่าคันทางด้านพระสงฆ์องค์เจ้านั่นก็ หลวงปู่หลวงตาก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าในเว้าถึงโยมนะครับ ฆราวาสญาติโยมเฮานี่ มันบ่มีดอก คันมีมันต้องมีจุดมีที่อันแน่นอน แม้แต่พระบางองค์ก็บ่แม่นนะครับ เทศน์อริยสัจสี่ ปฏิจจสมุปบาทบ่ถืกก็มีนะครับ บางคนก็อ่านแต่ อ่านตามหนังสือมาเว้าก็มี บ่มีสภาวะที่แท้จริงนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ต้องขอขมาลาโทษนะครับ ที่เว้าฮอดพระธรรมของพระพุทธเจ้า อย่าให้เป็นเวรเป็นกรรมนะครับ เพราะว่าเว้าออกความคิดเห็นซื่อๆ นะครับ ในฐานะประชาชนชาวบ้านชาวพุทธ นับถือพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะครับพี่น้อง ก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแน่เด้อครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ